อันนี้ตื่นเต้นหรือ
อ่ะเราเข้าในส่วนของเนื้องานกันดีกว่า
เอาเลยค่ะเออ
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ซิงเกิลที่สองแล้วโอ้
ครับผมก็วันนี้นะครับปล่อยเพลงแล้วนะครับมีชื่อเพลงว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยไม่ว่าที่ไหนก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากดู เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ YouTube Channel โอบนิธิ ดับเบิลยู ครับผม
นี่เพลงนี้ทำนานไหมฮะพี่โอบ
ก็ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนครับผม
เออ
พี่แกงเป็นคนทำครับ
มันมันมันกระบวนการค่อนข้างนานนะในการทำเพลงยุคนี้ สามสี่ เดือนมันใช้เวลาอะไรครับ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเราก็อยากจะหมายถึงว่าตัวพี่แกงเขาขึ้นดนตรีมาขึ้นเนื้อเพลงมาอะไรเงี้ยมันก็เกิดการแบบมีการแก้กันไปแก้กันมาหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้มันได้แบบเนื้อหาที่มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
เล่าอะไรให้เขาฟังพี่แกงเขาถึงขึ้นเนื้อหาแบบนี้มา
ไม่หรอกคือเราก็เล่าหมายถึงว่ามันแบบเอาเป็นองค์รวมของการ relate กับคนทั่วๆไปแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราเอาคำว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใคร หรือว่าบางคนที่ต้องการเวลาเนี่ยมาเล่นหรือว่ามาใช้กับเนื้อเพลงอะไรเงี้ยหรือว่าให้มันแบบ relate กับเนื้อเพลงหรืออะไรเงี้ยครับผมมันรู้สึกว่าอืมมันก็เป็นอีกหนึ่ง moment ที่น่าสนใจ
แต่คุณว่าจะมองว่าเพลงเนื้อเพลงมัน relate กับชีวิตเราอยู่พอสมควรเหมือนกัน
โอ้ยจริง ๆ แล้วสุดสุดท้ายแล้วว่าศิลปินทุกคนก็มีความอินกับเนื้อเพลงเพลงนั้น หรือว่าก็บางคนก็เป็นส่วนมากแล้วกันก็เอาเอาประสบการณ์ชีวิตเข้ามาแต่งอะไรเงี้ย
แล้วเพลงนี้นี่ประสบการณ์นานแค่ไหนฮะเป็นช่วงปีนี้หรือ
ช่วงไหนช่วงสมัยเรียน
ช่วงเอออะไร
มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิต เราไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นช่วงไหนแต่คือมันก็คืออย่างที่โอบบอกว่าการที่โอบปล่อยเพลงออกมามันคือการเดินทางความรักของโอบแหละ
โอเคเมื่อกี้นี้ที่มีน้ำตา
ตั้งแต่เพลงแรกมาถึงเพลงนี้เหมือนว่ามันเกี่ยวเนื่องเลยนะเกี่ยวโยงกันเลยนะ
มันก็ไม่เกี่ยวโยงกันขนาดนั้น คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำเพลงออกมาให้มันแบบว่าเออ มีความแบบหลากหลายอะไรอย่างงี้ครับ
โอเค
ใช่
อ่าเมื่อกี้มีน้ำตาด้วย
เ
เกิดอะไรขึ้น
มันกดดัน คือเรากดดันในที่นี้คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยากครับผม แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราเห็นทีมงานทุกคนอ่ะ คือเขาทำงานกันหนักมากแล้ว คือถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้ไม่ดีอ่ะ มันจะแบบ
อืม
รู้สึกว่า เอ้ยเขาแบบ อืมเขาทำงานในเต็มที่ของเขาแล้ว
อ๋อไม่ได้อินกับเนื้อเพลงหรืออะไร
ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะโทนเสียงให้มันธรรมดาลูกโทนเสียง
โอ้ ครับผม
ธรรมดาโอเค
ไม่ได้อะไร
เรียกว่าซาบซึ้งใจ
ครับ
อ่า
ทุ่มเทขนาดไหนคะ เอ็ม วี วันนี้
ทุ่มเทขนาดไหน เอ็ม วี อะครับ
ทั้งหมดทุกอย่างเพลงเนี้ย
กระบวนการ
โห ก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านอยู่แล้ว
ครึ่งไม่ต่ำกว่าครึ่ง
ครับ ในใน
ในส่วนของ production pre-production ทั้งหมดเลย
ใน ในในส่วนของการทำเพลงทั้งหมดนะครับ รวม เอ็ม วี ต่างๆ พี อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่มีการต่ำกว่านั้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วผมเข้าใจว่ามันคือการทำงานของเราการสร้างสรรค์ผลงานของเรา คือถ้าไม่มีใครมาสร้างให้เราสร้างเองแล้วกัน
อ่า
มาจากใจเราเลย
อ่า
ใช่คือโอ้รู้สึกว่ามันคงไม่มีใครแบบ ใครบ้าทำแบบโอบหรืออะไรขนาดนี้คือรู้สึกว่ามันคงไม่ค่อยมีมันมีส่วนน้อยมากสำหรับศิลปินอิสระที่แบบว่ามานั่งจัดงานแถลงข่าวหรือว่ามีการแบบทำเพลงให้มันจริงจังแบบนี้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องการอยากจะให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้จริงๆ
เออ เออ
เรียกว่าทุ่มเททุกอย่างหมดละทุกทั้งกระเป๋าทั้งหัวใจทั้ง
นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่แม่ด่าแล้วด้วย
<chuckles> จริงๆความคาดหวังพี่
อ่าได้ได้
ความความเป็นศิลปินของเราเออเป็นยังไง
โอบยังไงบ้างครับลูกกับการเป็นศิลปิน
จริงๆแล้วโอบอยากจะคืออย่างที่โอบบอกครับโอบรู้สึกว่าวันหนึ่งโอบอยากจะได้ยืนอยู่บนเวทีแล้วโอบอยากจะมองลงมาจากงาน festival แล้วเห็นคนร้องเพลงของโอบได้มันคงเป็นความรู้สึกที่แบบปลาบปลื้มใจอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือวันหนึ่งเราอยากเห็นคนร้องเพลงของเราได้อย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อ่า
อยู่บน festival ที่แบบได้มอบความสุขให้กับทุกคนอะไรเงี้ยอีกหนึ่งรูปแบบละกันเพราะปกติเราจะได้เห็นในแบบใน
อืม
part นักแสดงหรืออะไรเงี้ยใช่
ค่ะ
ก็คือ
แต่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่า
ได้ดูงานวันนี้แล้วเป็นไงคะสะสมแก่ใจไหมเอ่ยงานวันนี้
สาแก่ใจสุดๆสาแก่ใจสุดๆเลยฮะก็รู้สึกว่าเออเราแบบอุตส่าห์แบบอดหลับอดนอนแบบว่าลงทุนไปขนาดนี้แล้ววันนี้มัน
สาแก่ใจ
อืม
ได้แบบว่าเออมันมีคนเข้ามาแบบให้ feedback เราแบบว่าชอบบอกว่าชอบเพลงเรานะเรารู้สึกว่าเออมันหายเหนื่อยเนาะอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เราก็ยังจะแบบไม่หยุดทำหรอกครับเราก็ไม่หยุดแน่นอนจนกว่าตังค์เราจะหมดครับ
อืม อืม
อ่าแต่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่าจะมีซิงเกิลที่สามเตรียมไป
อ๋อ
ใช่
แล้ว
ใช่ใช่ครับผมก็คือขึ้น demo มาแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ไปอัดร้องครับ
อืม
ใจใจจริงของโอบอยากจะมีทั้งกี่กี่กี่ซิงเกิลเนี่ยจะมี
คืออย่าง
อี พีอัลบั้มหรืออะไรอย่างนี้เลยไหม
เออเข้าแล้วแม่
อย่างปีนี้โอบอยากทำให้ได้สักสามเพลงครับ
อือฮึ
ใช่แล้วปีหน้าค่อยๆว่ากันไปเรื่อยๆ
อืม
อ่าฮะ
ดูจำนวนเงินก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทรัพยากรของเราค่อนข้างมีจำกัด
อืม
อานี่แหละ
น้องโอบค่ะวันนี้เพื่อนๆมาเยอะ
แต่แต่การการตอบรับของของจากได้ซิงเกิลแรกมาจนเหมือนซิงเกิลสองเรามีความมั่นใจขนาดไหนว่าเฮ้ยเราจะมีโอกาสจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆแหละอะไร
ค่ะ ว้าว อืม
คือเราก็รู้สึกว่าตราบใดที่เรายังอยากทำอยู่แล้วเรายังมีความชอบอยู่เราก็อยากทำไปเรื่อยๆนะครับคืออย่างที่โอบบอกว่าคือโอบทำเพลงมาโอบรู้สึกว่าโอบไม่อยากไม่อยากทำให้แล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งหรือในอนาคตผ่านมาสิบปีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบเลยเราแบบยังชอบสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะน้องโอบวันนี้เพื่อนๆมาเยอะแล้ว
อาทางนี้
อ่าเพื่อนๆ
ก็
อืม
มาเยอะ
พวกพี่ก็นึกว่าน้องเอ่อ
น้องปรางน้องน้องปรางต้องมา
ปรางจะมาเออเขาว่าไงบ้างคะเพลงนี้
อยู่ไหนเอาเอาเขามาชวนหน่อยสิ
เขามา
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ
แล้วอยู่ไหนอะ?
แต่ว่าเขาเขาเขามาให้มาแสดงความยินดีในห้องแต่งตัว
อ่า
อ๋อ กลับไปแล้วเหรอ?
กลับไปแล้วเขามีธุระ
อ่า
มือไม้นิ่งนิดหนึ่ง มือไม้มัน
เขาแวะมามันคันคันนิดนึง
อา อ๋อ โอเค
อ่า
เขาเขาก็สายเพลงเหมือนกันเขาเขาพูดถึงเพลงเราไงบ้างคะได้ฟังแล้วเขาว่าไง
หน่อย
ฟีดแบ็ก
บ้างเอ่ย
เขาก็บอกว่าเอ้ย
ไปนะ
เออเพลงดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืม
ค่ะพี่ขออนุญาตสอบถามที่มีข่าวว่าแบบเอ่อจีบกันจริงไหมคะ
ครับผม โอ้โหเอาอะไรมาจีบกันเนี่ยไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลยครับ
เออ
อา
อาจจะเป็นคนโสดทั้งคู่ไง
ใช่คือคนโสดทั้งคู่แล้วคือคนก็เลยแบบว่าเออรู้สึกว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
เคมีได้
มันมีข่าวว่าคุณชวนเขาออกเดทแล้วเขาก็กึกกึกกักกักกึก
ฮะ
ใช่ใช่
กึกกักกัก
ว้าย
ชวนออกเดทขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีผมไม่ได้ไปชวนใครออกเดทเลย
ชวนกินข้าวมีไหมคะ
อุ๊ย
ชวนกินข้าวผ่านผู้จัดการ
อ๋อ
อ๋อว้าย
มีผู้จัดการไปด้วยกัน
อ้าวต้องให้คุยูก่อนไปด้วยเหรอคะ
มีม ล
ให้พี่กรณ์ไปด้วยเพราะว่าพี่กรณ์เป็นแฟนคลับเรา
ว้าย มีมูลเลย
เอาเรื่องมันเป็นแบบนี้เออ
พี่กรณ์ชอบเสพ moment เรา
แรงเกิน
ใช่
ก็คือว่าไม่ได้จีบแต่ว่าก็มีแบบว่านัดกันบ้าง
ใช่ก็คือหมายถึงว่าเราก็คุยกันในฐานะแบบพี่น้องอะไรอย่างนี้แหละครับไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบโอ้โหเธออยู่ไหนไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา พอ พอผ่านด่านผู้จัดการปุ๊บ ต่อไปก็คือ สเต็ปต่อไปก็คือสามารถชวนกันเองได้แล้ว
เอ่อไม่ได้ถึงขั้นจะข้ามด่านใครไปครับผมใช่
โอเค
เพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่าเขาชอบคนจีบแบบไม่จีบ
อ่าอุ้ยทรงมาทางนี้เหมือน
อ๋อ
ตรงมาทางตรงมาทางเราเลยนะ
กันเนาะ เออ
ใครเก่งสุดๆเออ
ไม่แต่ก็
ครับ
เออแล้วเป็น
อ่ะเพื่อนเพื่อนเชียร์บ้างไหมคะอย่างพวกพี่ก็เออน่ารักดีนะคู่นี้อะไรเงี้ย
เออ
ก็หลายคนก็เชียร์นะครับ
อ่า
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
เออ
เอ้ยยังไง
เอ้ยยังไงล่ะ
ไม่เอ๊ยยังไงดีนะคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้แบบว่าเออจะต้องแบบว่ารีบเร่งมีความรักหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
จีบมาร้องเพลงไงคะจีบมาร้อง
เออ
อ่า
เพลง
อ่ะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จีบจีบมาร้องเพลงดิ
ไม่ก็เพลงเขาก็เป็นแนวแบบ
อ๋อ
เออ
จีบมาร้องเพลงอืมขอไปคิดดูอีกทีนึงแล้วกัน
เอแต่
อ่า
ที่บอกว่ารอเวลาที่พร้อมก็คือยังไม่ได้ปิดโอกาสกับคนนี้เนาะ
จีบเป็นแฟนอย่างเงี้ย
ฮะเป็นคนนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ปิดกับคนนี้แบบว่า
ไม่ได้ไปกับใครเลย คือแค่รู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแค่แบบยังไม่พร้อมแล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบว่าไม่พร้อมแล้วเราไปเริ่มใหม่กับใครแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยมันกลายเป็นเสียเวลาเขาแล้วไปทำลายความรู้สึกเขาด้วย
เออ อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันพร้อมก่อน
ใช่
แต่วันนี้ยังไม่พร้อม
ต้องดูใจกันอีกนานไหมฮะ
แฮชแท็กรอวันพร้อม
อ่
เออ
ซิงเกิลใหม่หรอ
า
แต่ถ้าเขา
หมายถึงว่า
ถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ฮะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
เขาพร้อมแล้วก็ก็เขาพร้อมแล้วครับ
เออแต่เรายังไม่พร้อมหมอ
ใช่เรายังไม่พร้อมให้เวลาเราหน่อย
แล้วถ้าเออแล้วถ้าพร้อมนี้จะมีการจีบไหมคะ
โอ้ค่ะแล้วแบบตอนนี้โสด
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
ว้า
แล้วตอนนี้โสดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โสดเท่าไหร่คะ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าโสดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พูดได้เลยว่าเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้ยเกินโสดเกิน
โสดเกินเพราะว่า
อ่า
ถ้าเอาจริงเปิดแชทมามีแต่ไลน์แม่ไลน์ผู้จัดการแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลย
อ่า
เฮ้ยแต่วันนี้เขาเอาดอกไม้มานะ
รอ
เขาเอาต้นไม้มา
อุ้ยเป็นต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไร
ใหม่
รัก
ต้นอ่ะ
อุ้ยโบราณมากหรอ
ฮะ เนี่ยชงเก่งเหลือเกิน
รัก เออ
เออ
หรือมันจะแปลว่า
ยังไง
ว่าเริ่มต้นเรา
เริ่มต้นกับเราใหม่
เออเริ่มต้นใหม่กับเราไหมอย่างงี้หรือเปล่า
ใหม่
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นนักข่าวหรือเป็นหมอครับเนี่ยฉีดยากัน่เก่งเหลือเกิน
ใช่แนๆเธอราศีอะไร
อะไรนะครับ
ราศีอะไร
ต้นไม้อะครับ
ไม่เธอราศีอะไร
ราศีกรกฎ
มีเกณฑ์ว่าอะไร
เนี่ยมีเกณฑ์
เอา
เกณฑ์ว่าอะไร
มีเกณฑ์จะเนื้อคู่จะเป็นคนเสียงดี
นะ
อะไรวะเนี่ย ครับ
เอาเป็นว่าก็คือฝากติดตามเอาให้น้องฝากเพลงเลยเนาะเออช่อง
อ่ะฝากเพลงหน่อย
เอาฟังเพลงมาเพลงหน่อย
ทางใดๆของหนูอ่ะ
แล้วก็ฝากติดตามความรักของเราด้วย
ฮะ <laughs> ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผมอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับก็แล้วถ้าใครอยากดู เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถไปดูได้แล้วครับที่ YouTube Channel โอบนิธิ ดับเบิลยู นะครับผมฝากเพลงนี้ด้วยนะครับใครชอบก็ฝากบอกต่อกันด้วยครับ
นี่แล้วก็แฮชแท็กโอบปาง
ฮะ
แฮชแท็กอะไร
โอ้ย
แท็ก
หมอเข้าไม่พักเลย ฉีด
แพทย์เฉพาะทางค่ะ
แฮชแท็ก รอวันพร้อมเหรอแฮชแท็ก
ฉีดจนพุนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เฮ
รอวันพร้อมนะ
ผม ครับ
แฮชแท็กอะไรนะ รอวัน
รอวันพร้อม
รอวันพร้อมเพลงต่อไป
ไปอ่ะพี่โอบมากล้องนี้กล้องพี่หนึ่งสองโอเค
เชียร์เชียร์หนึ่งสองสามอ่ะ
นี่เชียร์มวยป่ะครับเนี่ย
Welcome to Star Society.